พระบิดาคาเฟ่อยู่ตลาด แน่จริงมึงล้วงเลย
มันจิกกู
อ่ะลอง เอาอัญมณียัดตูดแม่งเลย พระมารดาสวัสดีค่ะ ขอพื้นที่ใครหน่อยค่ะ
แม่จำได้ว่าแม่แม่จำไม่ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมวันนี้เราอยากจะพาแม่กับตัวผมเองเนี่ยมาเปิดบรรยากาศเพราะเราอยู่แต่บ้านอุดอู้ใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยบอกเอ้ยผมเคยไปฟาร์มฟาร์มหนึ่งมามันเป็นคาเฟ่ and farm ซึ่งมันสวยมากนี่ครับ
อ่า เฮ้ยป้างั้นเราจะพาทุกคนไปทานกาแฟกันนะครับ
ไปแล้ว
ไปเลย <laughs> แล้วมันไม่ดูในเพจว่าเขาปิดหรือไม่ปิด
ก็เข้าไปในเพจมันก็ไม่มีอะไรมันก็เขียนปกติเนี่ยตอนนี้ปิดไปแล้วทุกคน
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้มันเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นคาเฟ่
ตอนแรกเปิดครับ แต่ว่าเมื่อกี้พี่เห็นพนักงานวิ่งมาปิด เพราะว่าเขาเห็นไอ้ปาร์คมาครับก็เฮ้ยไอ้เฮียปาร์คมาเว้ยอย่างเงี้ยก็เลยปิด
ไม่ใช่ ไม่ใช่เปิดไหมครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดินเข้าไปเช็คก็ได้ผมอุตส่าห์แต่งตัวนะเลยกะมาคาเฟ่เลยอ่ะไปยืนหน่อยวิ่งอยู่นู้น
เออ ดูดิ
ไม่เอาไม่วิ่งวันนี้ปวด
เออวันนี้แม่ไม่วิ่งเพราะ
ข้อเท้าสองข้างปวดแขนอีก
ใช่ใช่อุ้ยทุพพลภาพ <laughs> โหน่าสงสารจัง
จะชนประตู
ยังกล้าพาแม่ไปอีกเหรอ
แม่จำได้ว่าแม่แม่จำไม่ได้
เดี๋ยว อ่ะ แม่จำได้ว่าแม่จำไม่ได้นะ อ่า มึงงงปะล่ะ
สรุปเขาจำได้หรือเขาจำไม่ได้ทุกคนคิดเอา
อ่า คอมเมนต์มาเลยครับผมว่าเขาจำได้หรือจำไม่ได้ ตอนแรกข้อเท้าข้างแรกอ่ะพลิกที่สระแก้ว
เออ
ข้อเท้าข้างที่สองพลิกเพราะว่าถ่ายนิเซโกะ
ไอเนี่ย เออเออแม่
เฮ้ย นิเซโกะมันที่เที่ยวที่ญี่ปุ่นนี่หว่า
อะไรเป็กอะไรของเนซึโกะเนซึโกะ
ชื่อเฮียอะไรนะ เออ เนซึโกะถ่ายคลิปเนซึโกะไง
อ๋อนึกออกแล้ว อ๋อ แม่นึกไม่ออกว่าแม่แม่ไปโดนอะไรมา
อ๋อที่แม่หัวทิ่มในคลิปไง
แต่แม่ก็แม่จำได้ว่าแม่จำไม่ได้นะ เมื่อกี้แม่พูดว่าแม่จำได้แม่จำไม่ได้
ตั้งแต่ตอนไปพูดเมื่อกี้อ๋อแม่นึกไม่ออกว่าแม่ไปโดนอะไรมา
อ่า ส่วนข้อมือข้อมือข้อมือ
ข้อมือยกยกโคก
ยกคกยกคกอ่าหัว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 
หินมือเดียวมา หัวชนประตู
เฮ้ย เรานี่สุดยอดแห่งการบอกว่าอุบัติเหตุรวมที่เราหมดเลยเหรอ
มึงระวังเถอะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้อวยพรเหรอ
สั่งอาหารและเครื่องดื่มที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
อ่า ไหน
แต่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเลยนะมีน้ำพุไหลไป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 อย่างนี้
มึงเขาเปิดจริงปะเนี่ย
ไม่รู้
มึงดูดิ มึงไม่มีพนักงานไม่มีอะไรเลยอ่ะป้ามึงจูงแม่ด้วยแม่เป็นลมล้มลงบ่อไปอีก
มัน คาเฟ่เขาด้วยขัน
อืม แม่แม่ระวังตกน้ำนะ เพลงที่เหมาะกับสถานการณ์แบบนี้คือเพลง ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ มึงพาแม่มาทรมานทรกรรมเนี่ยฮะ เขาอายุเยอะแล้วอ้วนก็อ้วน มึงก็ยังพาเขามาเดินตากแดดอีก มันไหลตามทางหมดแล้วเนี่ย อ่ะสรุปเปิดจริงเหรอ
เปิด
อ๋อ
ทำไมข้างหน้าปิดเหรอครับ
ข้างหน้าเขาย้ายมาโซนข้างหลังค่ะ เพราะว่าเขากำลังปรับปรุง
อ๋อปรับปรุงโอเคงั้นไปกินข้าวก่อน
เฮ้ย น่ารัก เอ๊ะแม่ไปอยากมีลูกผลิตให้หน่อยขอตัวหนึ่ง
น่ารักจังฮะ แมวทานอส
เดี๋ยวไปพึ่งดีไป
ทานอส
ดูทานอดิทุกคน มึงรู้ไหมว่าวิธีที่จะจัดการกับธานอสอ่ะมันคือวิธีนี้เท่านั้น
ที่บอกว่ามียี่สิบสี่ล้านกว่าแบบนี้ไม่ใช่นะทุกคน
แบบที่ถูกต้องคือนี่เอาอัญมณียัดตูดแม่งเลย
เฟส
เนี่ยฮะเนี่ยนี่คือจุดจบของ Infinity War ธานอสโดนตุ๋ยครับ
อย่างเหี้ยเลย
หยุดเขย่าขาเขย่าทำไม
เออแม่ก็ยังว่าทำไมแม่เขย่า
กูว่าไม่ใช่แม่กู ท่านเป็นใครคะท่าน
เฮ้ยเป๊กเห็นเคยเห็นแม่เขย่าเหรอแม่ไม่เคยเขย่านะ
ท่านเป็นใครคะเนี่ย ฮะ ท่านเป็นใครคะ
เออทำไมแม่เขย่า
พระมารดาสวัสดีค่ะ ขอกินขี้ใครหน่อยค่ะ
เฮ้ยพิเศษนะ
ถุยขี้ กินอะไรดีอะ
ไม่รู้อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอทีอาหารมาเลยแล้วกัน
ฮะ
แนะนำ
ได้
หน้าตาดีนะ
เธอก็หน้าตาดีเหมือนกัน พระจัดสรรพระจัดสรร
หมายถึงอาหาร
อ่า
อ๋อถึงอาหาร
ฉันหมายถึงเธอนะ
อืม
อ่านะ
ที่หน้าตาดีนะ ฉันไม่เคยเจอใครที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลย ใช้ครีมอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้นะถ้าเป็นเส้นนะถ้ากินกับอะไรเงี้ยไม่อร่อย
แล้วจานนี้ใครกิน
<laughs> แม่จะกินด้วย
ฮะ
ขอตะเกียบสิ
ใครจะให้กิน ของหนู
แม่จะกิน
แต่ว่าของหนู
หวงเหรอ
ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ก็คือกินได้
ไหนลองเนอะลองอย่าเพิ่งไงไปลองกินก่อน
ไปขอตะเกียบมา
ครับ
หนูจ๋าขอตะเกียบคู่หนึ่ง
วาย วายไม่มีตะเกียบจ้ะ
ไอ้รีวิวตามจริงนะฮะ ถ้าใช้ได้ก็คือใช้ได้
หืมกวน
ฮะ
ร้อนมากจัด
อ้าวเฮียคิดว่าอร่อย ร้อน
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม ตัวหมูอร่อยแต่ เย็นมาก
บอกเขาว่าอุ่นหมูให้หน่อยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าไทยๆหน่อยนะคนมันมีให้ทำไข่เค็มให้ระบายสีแบบขออนุญาตถ่ายคนนี้กัน
สวัสดีค่ะ พระบิดาคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ
ชื่อคาเฟ่ไม่ได้
พระบิดาคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะเมนูของเราจะเป็นเมนูนี่ค่ะ
เอาอ๋ออันนี้คือร้านกาแฟเหรอ
เอสเปรสโซ่โชขี้ไข่ค่ะ
<laughs> ทำไงครับ แล้วเวลาลูกค้ากินอ่ะ ห้ามมองหน้านะ
ค่ะ
ทุเรศ
เชิญดื่มค่ะมึงเห็นที่นอนพระบิดาปะ
เห็นแล้ว
ที่นอนหมากูสะอาด
<laughs> ไอ้เป็ก
มึงที่นอนหมาสะอาดก่อน
มึงลบหลู่พระบิดาเหรอเหม็นใช่ไหมเหม็นคือคนชั่วคนดีเขาจะได้กลิ่นเป็นดอกกลิ่นมะลิ
เออกูยอมชั่ว กูเหม็น
<laughs>
แค่กูเห็นกูก็ขมคอเลยอีกเห็นหน้านักข่าวปะ
เออ
ตอนนี้อีป้าลงไปแดกขี้แล้วอีป้าก็เอออีป้าลงไปเลยขี้อย่างงี้เลยมันเป็นบ่อขี้อีป้าลงเลยขี้นะ
จริงเหรอ แหละไอ้เป๊กจะอ้วก
เนี่ยอีป้าก็เอาเอามือจกขี้มาแล้วก็มาทาตัวอย่างงี้เว้ย
เป๊กไม่ไหวแล้วเป๊กมันจะอ้วก
นี่แล้วมันก็ทาอย่างงี้เสร็จปุ๊บแล้วนักข่าวอ่ะนักข่าวถามว่าคุณป้าไม่เหม็นเหรอครับไม่เหม็นค่ะคนเหม็นคือคนไม่ดี
เออ
นักข่าวอ่ะแล้วนักข่าวจะอ้วกพี่จะแนะนำทริคนะครับทุกคนสำหรับการยิงปืนให้ได้ตุ๊กตานะครับคือมึงเอาปืนอ่ะจับขึ้นมาแล้วยิงพี่เขา ทีนี้พี่เขาเจ็บแล้วมึงไปหยิบตุ๊กตามา
ตาสีเขียวนะ
เออ ห่วยแตก
มันเด้งไปลงข้างหลังผมตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น
ไม่ไม่ไม่ มึงเป็นบอลเต็บตอนนี้ครับพระมารดาเย็นอะไรเงี้ยนะครับพระมารดาเล็งแล้วนะครับผมยิงเลยครับ
แม่จับสีขาวนะ
เออไม่ต้องพูดหรอก
อ่าครับไม่ต้องพูดเยอะ
อ่า สักทีเถอะสักทีเถอะ สักทีเถอะน้องขำแล้วน่ะ
น้องขำแล้ว อุ๊ยแม่ พี่เขา
<laughs>
ไม่ได้ใกล้เคียงถือว่าช่วยแม่ผมด้วยผมขอให้แม่เข้าไปยิงกันได้ไหมฮะ
อ่าลองดู
ไปกลับมา
อ่าแม่กูเข้าไปอย่างนี้แล้วนะอ่ามึงดู
เหลืองนะ
อ่ะ
เขียว
อ่ะเขียวอ่ะ
เอออ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยน้องกรี๊ดแล้วนะไอ้ อ่ะพี่เล็งไม้จะโดนตัวชมพู เฮ้ย
ยูเบะดีกว่าอีก
ทำไมมันโดนหมดเลยวะ
เป๊ก
ฮะ
กระจอกที่หมายเลย
เออน่าจะแห่แม่ตอนนี้นะแม่จะได้ตกน้ำไปเลยเนาะ
อืมคิดดีเนาะ
ทุกคนมันกว้างมากเลยที่เนี่ยน่าพาเด็กมาน่าจะสนุก
ทุ่งนาข้าวไง
อืมมีหุ่นไล่กา
นี่ข้าวแก่แล้ว นี่ข้าวแก่แล้ว
เออเออแก่แล้วเนี่ย
หมายถึงข้าวเหรอ
แม่กูเนี่ย
เนี่ยข้าวแก่แล้ว
อืมเออแก่เหมือนแม่เลย
นี่ทุกคนนี่คือบ้านแกะนะ
คนถ้ามาแบบมาเย็นๆน่ะ บรรยากาศดีมากนะเนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูบ้านแกะนะครับผม
ไหนอ่ะ
นั่นไงมึงไม่เห็นนะแกะตัวเบ้อเร่ออยู่ในบ้านน่ะ
ระวังน้องแกะจะงับนิ้ว
อ๋ออุ้ย ระวังฟันน้อง
จะงับนิ้วตอนยื่นหญ้าให้
ตั้งใจออกไปนี่ก็น้อย
ฮัลโหลค่ะ สวัสดี ไปเดินไปดูบ้านไก่
เก็บไข่ไปบ้านใบละห้าบาทหยอดใส่ตู้เก็บไข่ได้ครอบครัวสองฟอง
อ่า เออ
โอ้ทุกคนดูไก่สิ
หืม
ดูไข่สิ เขาขายนะฟองละห้าบาท
อืม
ทุกคนอันนี้รายได้เขาบอกว่าเอาไปช่วยน้องๆนะ
น้องนักเรียนเขาบอก
น้องๆนักเรียนก็
อุ้ยมัน มันกกไข่จริงนะเนี่ยดูดิเนี่ย
ใช่
อย่าตังหน่อยเอาไข่กลับบ้านด้วย
เอาตัง
จอดไปสี่สิบนั่นแหละ
ดูดูทุกคนมาได้ยินเสียง
โอ้โห
โอ้เจ๋งเอ้ยอย่าลืมเอาไข่ไก่สิ
เอออยู่ไข่ไก่ด้วยไหนแน่จริงมึงล้วง
นี่นี่เอา
มันจิกกู
เลย อ่ะลอง
อุ้ย
เอาดิเอาสองฟองเอาให้ได้
เป๊ก
เอาสองฟอง
ไม่จับให้
เอาให้ได้
เอาสี
เฮ้
ส้ม
เป๊ก
เอาไข่สีส้มนู่นลูกแดงๆเลย เออนั่นแหละ นี่เขาไม่หวงเว้ย
เอ้ย
เอ๊ะ แม่โอ้เขาบอกเรื่องของมึงเอามาเลยพัก
ครับ
อืมพี่เก็บไข่
มา อันนี้ดิ มาเนี่ย
แม่เอามาอีกมันอยากกินอีก มันอยากกินอีกเอามาให้หน่อย
โอ้ดูกินดิ
แม่ซื้ออีกขวดหนึ่งแล้วป้าเทเลย
เอ้าอะไรเนี่ย
มันหิว ทุกคน เมื่อกี้พี่เห็นน้องเป็ดหลุดมาตัวหนึ่งพี่บอกว่าเราช่วยมันเข้าไปที่เดิมไหมเพราะว่าแต่พอออกมาปุ๊บสิ่งที่เจอคือ
ไข่
เออไปเก็บไปคืนเขาปั๊บ น้องน้องน่าจะเข้าฝูงไม่ได้เดี๋ยวมันหิวหรือเปล่าถ้าไม่เข้าฝูงอ่ะ เอาไป
โอ้ ไข่ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
เออน่าจะเพิ่งออก
ไม่ต้องขู่ลูกเอ้ย
วางไว้เลยเผื่อมีคนมาเก็บอีก อันนี้คือน้องที่หลุดออกมานะครับ ไม่รู้หลุดมาได้ไงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาให้น้องเข้าบ้าน เข้าบ้านไป <laughs> เย้ น้องเข้าบ้านแล้วเรียบร้อย
แล้วตรงนั้นอ่ะเฮ้ย
อะไรมาลุมน้อยแล้วเนี่ย
เอาทุกคนวันนี้นะครับก็พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปให้แม่แล้วว่าจะเริ่มย้อนกลับไปไล่ถ่ายรูปให้แม่ใหม่หมดเลยแล้วก็หากชอบคลิปประมาณนี้ออกไปเที่ยวอะไรหรืออยากให้เราไปเที่ยวไหนก็พิมพ์บอกกันได้คอมเมนต์เยอะๆอยากได้คอมเมนต์เยอะๆนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดตามช่อง
อ่า ใช่
pexguylife แล้วก็ช่อง Parkmalody ด้วยนะครับ
ครับผม
มาที่ได้อยู่
มันชื่อว่าอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นให้เพราะอ่านไม่ออก
เออนั่นแหละ
ชื่อมันอ่านยากอ่ะ
นั่นแหละไม่รู้อยู่นครนายกหรือปทุมด้วยเดี๋ยวก็หาหาเอา
เออเออ เออ
นะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใด
แต่ว่าอยากให้มาเพราะว่ามันกิจกรรมมันเยอะ
อยากให้มา แล้วก็ช่วยเหลือน้องๆด้วยเพราะฉะนั้นไปละบ๊ายบาย
ใช่ครับผม
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 